และประชุมครม.วันนี้นะคะก็มีคนไปสังเกตคุณพวงเพ็ชร ชุนละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคือวันนี้ท่านก็ถือกระเป๋ามาตามปกติแหละแต่ว่าตุ๊กตาที่ห้อยกระเป๋า
อืม ครับ
ลาบูบูอ่ะ
ลาบูบู
อินเทรนด์มากๆคือเป็นตุ๊กตาที่
กำลังฮิตเลยตอนนี้
กำลังฮิตแล้วก็ราคาพุ่งสุดๆเลยโดยเฉพาะหลังจากที่แมลิซ่าใช่ไหมคะก็มีภาพถ่ายรูปมีภาพโชว์ด้วย
ครับ อืม คุณลิซ่าแบล็คพิงค์อ่ะ อ่านี่ ครับ
คุณพวงเพ็ชรเนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าคือช่วงนี้ต้องเตือนกันให้ระวังเพราะว่าของปลอมเยอะแล้วของปลอมขายแพงก็มีเหมือนกันลองฟังท่านดูนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
รุ่นที่ลิซ่าใช้อ่ะ มัน ประมาณ 6,000 แต่ตอนนี้ไปขายกัน 2-3 หมื่นอ่ะ 30,000 ประมาณหลายเท่า ลิซ่า ตัวนี้มั่นใจอะ
นี่เป็นไงคะวัยรุ่นไหมคะ
อืมทันกระแสนะ
หลายคนบอกแหมท่านรัฐมนตรีอินเทรนด์มากๆเลยแต่ว่าท่านก็ซื้อแพงเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออ
6,000 ใช่ไหมแต่ว่าบางคนน่ะตอนนี้หาไม่ได้แล้วราคานี้เพราะราคาพุ่งเป็นหมื่นก็เป็นบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะคุณพวงเพ็ชรห้อยตุ๊กตาลาบูบูสีเขียวแล้วก็มาโชว์กับสื่อโดยบอกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.ได้รับร้องเรียนกรณีลูกค้าถูกหลอกซื้อตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยเข้ามาเยอะมากหลังจากที่ลิซ่าแบ็คพิงค์มีการโพสต์ตุ๊กตาลาบูบูก็เลยทำให้กลายเป็นสินค้าติดตลาดแล้วก็ราคาพุ่งเลยคราวนี้
ครับ ใช่ใช่ อ่า ครับ อืม
จาก บางคนบอกว่าซื้อหลักพันต้นๆ
ครับ
ตอนนี้ขยับขึ้นมา 30,000 นะ
คือถ้าเป็นการเทรดอ่ะคือตอนเนี้ย
โอ้
to the moon แล้วอ่ะนะตอนเนี้ย
ค่ะแล้วคุณพวงเพ็ชรเนี่ยออกมาเตือนผู้บริโภคเลยบอกว่าต้องตรวจสอบให้ดีว่าร้านที่เราซื้อเนี่ยคือเป็นร้านจริงๆหรือเปล่าเพราะพบว่าที่ผ่านมาค่ะก็มีร้านที่ส่งของมาให้คือกล่องอะกล่องจริงแต่ปรากฏว่าเปิดออกมาดูแล้วข้างในมันไม่ใช่
<laughs> ครับ อืม ครับ อ๋อ
ของปลอมบ้างหรือว่าไม่ใช่ตุ๊กตาเลยก็มีเหมือนกัน
อ่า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  ครับ
และบางรายค่ะโอนเงินไปให้ปรากฏว่าร้านปิดเพจนี้ไปเลยไม่ส่งของให้กับลูกค้าพร้อมกับบอกว่าใครที่เจอเบาะแสนะคะถูกหลอกหรือในลักษณะใดก็ตามแจ้งมาที่สายด่วนสคบ.
อืม
1166 เพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีข่าวคนเสียหายจำนวนมากนะคะก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะแจ้งความเอาผิดกับมิจฉาชีพที่หลอกขายตุ๊กตาลาบูบูค่ะ
อืม
ก็ เอาเรื่องเบาๆบ้างนะฮะเรื่องตุ๊กตาลาบูบูนะ ตั้งแต่น้องลิซ่าเนี่ยมาใช้ลาบูบูเนี่ย ก็ทำให้ลาบูบูนี่ติดตลาดแล้วก็แพงขึ้นนะฮะจากตัวละ 3,000 เป็นตัวละ 30,000 นะฮะก็เลย อยากจะเตือนผู้บริโภคนะว่าเวลาซื้อก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นร้านจริงหรือไม่นะคะบางครั้งส่งมาก็คือเป็นกล่องจริงแต่ว่าตัวข้างในเป็นของปลอมนะคะบางครั้งโอนเงินไปแล้วเนี่ยก็ปิดบัญชีทิ้งไปเลยไม่ส่งของนะคะก็เป็นเรื่องของที่ได้รับการร้องเรียนเรื่องสคบ.มานะคะ
ก็เป็นคำเตือนนะคะ
อืม
ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกคือใครเจอการหลอกลวงแจ้งมาที่สคบได้นะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่า ท่านไม่ได้เอามาอวดท่านเอามาเพื่อเตือน
<laughs> ท่านเอามาเตือน
คิดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ